สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูลินจะมาพาเด็กๆอ่านภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บทที่ 6 เรื่องโรงเรียนลูกช้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ถอแอวอแถว ชอเอือกอเชือก กรออัวยอกลวย ไม้โทกล้วย หอมออูหมูไม่เอกหมู่ บออานอบานไม่โทบ้าน หมู่บ้าน คอวออายอควาน ชออางอช้างไม่โทช้าง ควานช้าง วอโองอวง กลอโอมอกลม วงกลม ลออะละ กออีกีไม่เอกกี่ ทออำทำ ชออำชำไม่โทช้ำ ชอไอชัยไม่โทใช้ มอเอือเมื่อไม่เอกเมื่อ ขออางอขางไม่โทข้าง ทออายอทายไม่โทท้าย กออินอกิน ฝออึกอฝึก ทออุกอทุก จออูงอจูง ขอองอของ คออยอคอย จออะบอจับ จอโอบอจบ คอรออะงอครังไม่โทครั้ง หอลออายอหลาย วออะนอวัน นออีนีไม่โทนี้ วันนี้ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ครูใหญ่ กออำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ กำลังใจ โรงเรียนลูกช้าง ใบโบก ใบบัว และลูกช้าง หลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัว ไปต่อแถว ใบบัว ใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึก จบทุกครั้ง ลูกช้างได้กิน กล้วย ได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ ต่อไปเรามาอ่านพยัญชนะกันค่ะ คออ่านว่าคอ งออ่านว่างอ ชออ่านว่าชอ ยออ่านว่ายอ ทออ่านว่าทอ ทออ่านว่าทอ นออ่านว่านอ พออ่านว่าพอ ฟออ่านว่าฟอ พออ่านว่าพอ มออ่านว่ามอ ยออ่านว่ายอ รออ่านว่ารอ ลออ่านว่าลอ วออ่านว่าวอ ต่อไปจะมาอ่านสระกันนะคะ สระเอีย อ่านว่าเอีย สระอัว อ่านว่าอัว อ่านแจกลูกค่ะ งอเอียเงีย นอเอียเนีย ฟอเอียเฟีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย ลอเอียเลีย วอเอียเวีย ต่อไปสระอัวนะคะ งออัวงัว นออัวนัว พออัวพัว มออัวมัว รออัวรัว วออัววัว งัวเงีย งอสระอัว สะกดว่างออัวงัว งอสระเอีย สะกดว่างอเอียเงีย งัวเงีย ใบบัว บอสระไอไม้ม้วน สะกดว่า บอไอใบ บอสระอัว สะกดว่าบออัวบัว ใบบัว โถยา ถอสระโอ สะกดว่าถอโอ โถ ยอสระอา สะกดว่ายออายา โถยา เปียคู่ ปอสระเอีย สะกดว่าปอเอียเปีย คอสระอู วรรณยุกต์เอก สะกดว่าคออูคูไม้เอก คู่ เปียคู่ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านกันนะคะ ใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ ไข่กา ตาวัว ตัวโต โถยา ขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ ที่นา อ่านคล่องร้องเล่น ฝึกจูงหาง บทเรียนลูกช้าง จูงหาง ออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย จบลงไปแล้วค่ะเด็กๆ สำหรับบทที่ 6 เรื่องโรงเรียนลูกช้าง ต่อไปเราจะมาพบกันในบทที่ 7 เรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่น สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ